ำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ รู้สึกว่าที่ไหล่ขวาของฉัน จะมีอะไรบางอย่าง หวังว่าจะไม่ใช่ยมทูตนะ
นายแน่ใจนะ ว่าที่นี่คือที่ของ JB น่ะ
มิโดริ วันนี้ไปตั้งแคมป์กันไหมครับ ชวนเพื่อนไปด้วยกันหลาย ๆ คนก็น่าจะสนุกดีนะ วันนี้เนี่ยมีดาวเต็มท้องฟ้าเลยล่ะ นี่นายกวนชะมัดเลยนะเนี่ย
มามิโดริเราจะพาไปที่แคมป์เองนะจ๊ะ ว่าแต่เรื่องปลาทูของเหมียวได้เตรียมมาเปล่าอะ
เรื่องปลาทูน่ะเหรอ เตรียมมาให้แล้วจ้ะแมวน้อย
เฮ้ย อย่าแหยงอย่ามาจุ๊บเหมียวนะ
ในมิโดริ ฉันจะจัดการขย้ำแกด้วยมือของฉันเอง โอ้ย รู้สึกท้องร้องยังไงก็ไม่รู้อะหิวชะมัดเลยอะกุ๊กกู เธอช่วยพาฉันไปหาอะไรกินหน่อยได้ไหม
ตอนนี้โรงเรียนของเราอ่ะมันมีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะเพื่อนนะ ระวังตัวด้วย
เรื่องอะไรหรอ ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่อง